วิธีการจัดการรากเน่าโคนเน่าในทุเรียนให้ได้ผลทำยังไง เดี๋ยวเชฟต้นจะเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกครับเราจะต้องเข้าใจก่อนครับว่าสภาวะที่ทำให้เกิดการระบาดของเชื้อไฟทอปธอร่าในสวนเนี่ยมีปัจจัยสภาวะแวดล้อมแบบไหนบ้างครับ อย่างแรกครับในสวนถ้ามีความชื้นสูงๆโดยเฉพาะในฤดูฝน เชื้อไฟทอปธอร่าเขาจะระบาดได้มากและเจริญเติบโตได้เร็วครับ อย่างที่2ครับสภาวะดินที่เป็นกรดย่อมที่จะทำให้เชื้อไฟทอปธอร่าเขาเจริญเติบโตได้ดี และต้นทุเรียนก็จะอ่อนแอในสภาวะดินที่เป็นกรดครับ อันที่ 3 ดินที่ขาดออกซิเจนครับดินที่มีความแน่นทึบ หรือดินที่มีอินทรีย์วัตถุต่ำๆครับย่อมที่จะทำให้รากทุเรียนเขาอ่อนแอ เชื้อไฟทอปธอร่าเขาจะโจมตีเข้าสู่ระบบรากของต้นทุเรียนได้ง่ายครับ3ปัจจัยดังกล่าวที่เชฟต้นพูดไป เป็นตัวกระตุ้นให้การระบาดของเชื้อไฟทอปธอร่าเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ดังนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องเชื้อไฟทอปธอร่าอย่างได้ผล เราจะต้องทำการแก้ปัญหา 3 ปัจจัยนี้ครับ เพียงแต่ว่าปัจจัยที่ 1 ในเรื่องของความชื้น เราอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วฤดูฝนเป็นฤดูที่มีความชื้นสูง เรื่องของฝนเราจึงแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ปัจจัย 2 ปัจจัยหลังครับ เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับ ก็คือในเรื่องของปัจจัยดินเป็นกรด และก็ในเรื่องของดินแน่นทึบ หรือขาดอินทรีย์วัตถุครับ ดังนั้นการตรวจวัดค่าดินในสวนทุเรียนจึงเป็นเรื่องจำเป็นครับ ถ้าดินเป็นกรดเราจะต้องแก้ปัญหาครับ โดยการนำวัสดุบางสิ่งบางอย่างครับไปใส่ลงสวนทุเรียนของท่าน เพื่อแก้ความเป็นกรดให้ pH กลับมาเป็นกลางหรือเป็นกรดอ่อนๆครับ ซึ่งสภาวะ pH 6 ถึง 6.5 เป็นสภาวะที่ต้นทุเรียนเขาแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีครับ และเป็นสภาวะที่รากของทุเรียนสามารถดูดกินปุ๋ยหรือธาตุอาหารได้ค่อนข้างจะดีครับ และ pH ดังกล่าว เชื้อไฟทอปธอร่าเขาจะไม่ค่อยชอบครับ แต่เชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีที่ไปควบคุมไฟทอปธอร่าอีกทีหนึ่งเขาจะชอบสภาวะดินที่เป็นกลางครับ ถ้าเราปรับความเป็นกรดของดินให้มี pH อยู่ที่ 6.5 หรือเป็นกลางได้ ย่อมที่จะทำให้เชื้อดีเขาสามารถควบคุมเชื้อไฟทอปธอร่าไม่ให้ระบาดได้ครับ อย่างที่2ครับดินที่แน่นทึบ หรือดินที่ขาดออกซิเจน หรือดินที่ขาดอินทรีย์วัตถุ เราควรจะหาวัสดุบางอย่างครับ ใส่ลงไปในสวน ใส่ลงไปในดินครับ เพื่อให้ดินมีความร่วนซุยมากขึ้น ถ่ายเทอากาศได้มากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการเติมอินทรีย์วัตถุครับ เราควรจะเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินในปริมาณที่มากเพียงพอครับ ต้นทุเรียนอายุ 1-5 ปี เราควรจะเติมอินทรีย์วัตถุในปริมาณ 10 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีครับ ส่วนทุเรียนที่มีอายุมากกว่า 6 ปีขึ้นไป ควรจะเติมอินทรีย์วัตถุ 15-20 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีครับ ถ้าเราทำปัจจัยสภาวะแวดล้อมของดิน ให้เชื้อไฟทอปธอร่าเขาไม่ชอบ เชื้อดีเขาชอบ และต้นทุเรียนเขาแข็งแรง อาการโรครากเน่าโคนเน่า ก็จะไม่เกิดขึ้นหรือหมดไปจากสวนทุเรียนของท่านอย่างแน่นอนครับ